วันนี้เราจะมาแนะนำท่า
โอเคพี่
ครับให้ กด tail ไม่ใช่กด tail ยกเอาใหม่
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Get Fit with Decathlon กับ Ming Skateboard Sport Leader ครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้ว Skateboard เนี่ยก็ช่วยในการออกกำลังกายได้ดีนะครับ ช่วยเผาผลาญพลังงานได้ดีนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ หรือยังไม่เคยแบบมีประสบการณ์ในการเล่น Skateboard เนี่ยก็สามารถฝึก basic นะครับในการไถการ tic tac การเลี้ยวอย่างต่อเนื่องได้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำท่าเล่น Skateboard สามท่า basic ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่า tic tac ครับผม เป็นการยืนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ วางเท้าไว้ที่ kick tail นะครับ ยกเท้าหน้านะครับ สลับ ซ้ายขวานะครับ
Just to feel alive, I fight to live.
ส่วนท่าที่สองนะครับ ก็จะเป็นการฝึก manual นะครับผม ก็คือเป็นการยกล้อ เราก็จะถ่ายไปนะครับ ยืนบนบอร์ดแล้วก็ฝึก ยกล้อ
And I'm the man now, I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me.
ส่วนท่าที่สามนะครับ ก็จะเป็นการฝึก kick turn โดยใช้ฝึกจากทั้ง tail ทั้ง nose นะครับ ฝึกร่วมกันเพื่อพื้นฐานการการควบคุมทั้งทั้ง nose ทั้ง tail นะครับ
Sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't
แค่นี้นะครับ ก็เป็นการออกกำลังกายง่ายๆกับ Skateboard นะครับ ที่ช่วยให้เราเผาผลาญพลังงานได้ดีนะครับ และช่วยการเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อต่างๆคราวหน้าจะเป็นใครโปรดติดตามกับ Get Fit with Decathlon ได้นะครับ วันนี้ผม Ming ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
Inside, give all I have just to feel alive.